สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็มาพบกับผมโอ๊ต หล่มสักอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญมาให้ชมนะครับเหรียญพระมหาธรรมราชาปี2518นะครับ หลวงพ่อทบปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ สร้างปี2518พร้อมพระกิ่งนะครับกิ่งพระมหาธรรมราชา แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างโดยกันปี2518หลวงพ่อทบปลุกเสกนะครับพระดีพิธีใหญ่ ที่น่าเก็บน่าสะสมอีกรุ่นนะ ราคาเล่นหากันก็พันกว่าบาท อันนี้ผมนำมาให้ชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีเก๊ออกมาแล้วครับมีเก๊ออกมาแล้ว จดจำโค้ดให้แม่นนะครับ โค้ดต้องเป็นโค้ดตอก ต้องตอกโดยชัดเจนคมชัดนะครับ ใบหน้าคมชัดเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ตัวตัดพลิกขึ้นมานะครับนี่ตัวตัดชัดเจนนะครับเป็นใบเลื่อย เป็นใบเลื่อย เป็นรอย ขยักขยักครับตัวตัด พลิกมาด้านหลังเหรียญ นี่ จะมีเส้นแตกตรงนี้แล้วก็ เส้นแตกตรงนอหนูนะครับ นี่ เส้นแตกตรงนี้นะครับ พลิกมา เก๊มันถอดไม่ติดนะครับเก๊ถอดไม่ติด สวยๆก็เล่นกันพันกว่าบาทนะครับ เหรียญพระพุทธมหาธรรมราชาปี2518ตัวตัดประมาณปี2510กว่า18นี่ครับจดจำไม่ง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อทบปลุกเสกนะครับ ปี2518พระดีพิธีใหญ่น่าใช้อีกรุ่นครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปของผมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ